พร้อมแล้วเหรอ พร้อมแล้วเหรอ ไปเปล่า กินข้าวไปเปล่า ไปไหม เออ เอาเลยไป เอาตัวเล็กๆถือง่ายๆ เอาตัวเล็กๆถือง่ายๆ เอาตัวนี้ตัวนี้ไปแม่เอาตัวนี้ไปค่ะเพลิน เอานี้ไป เอาตัวนี้ไป เออ ไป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  ไปเลย พร้อม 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 โอเค โอเค ไป ไป ส่งกินข้าวนะ ส่งกินข้าวนะ ค่อยๆลงรอด้วยนะ นะ ส่งแค่ประตูนะ แล้วก่อน กลับมาก่อน เออ แม่ส่งแค่ประตูนะ เอามาแล้วค่ะ ฉี่ก่อนไหม เออ ใจเย็นๆสิวะ ไปรอไปเลยไปเลยเลย หมุนไปรอนู่นเลย ไปไป ไป เออ เออ ใจเย็นๆใจเย็นๆ มีมดไหมอ่ะ ตรงนี้เมื่อกี้แม่ต้องอันนั้นไปให้ อ่ะนั่งลง ลง อันนี้ข้าวน้องผสมกับผงผักเนาะ อ่ะ แม่นับนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 <laughs> สวัสดีค่ะ เออ ไม่อยากแกล้ง อ่ะ กินแล้วอยู่กับป๊าไปก่อนนะ นะแป๊บเดียวน้องกินง่ายค่ะ กลับขึ้นมาแล้วเรียบร้อย เช็ดตัวเรียบร้อย จะทำอะไรพอเช็ดตัวเสร็จนะ ก็วิ่งกระโดดดึงมาตรงคางเลย ไม่ให้หรอก ไม่ให้หรอก ไม่ให้ แม่ไม่ให้หรอก แม่ไม่ให้พาเพลินหรอก อยากกินหรอ โอะ อยากกินหรอ ไปเอาตุ๊กตาเอาพี่เป็ดมาให้แม่ พี่เป็ดในตะกร้านะ พี่เป็ดนะ ไม่ใช่ พี่เป็ด เอาให้ได้ พี่เป็ดยักษ์อ่ะ พี่เป็ด พี่เป็ดยักษ์อะโห ให้ง่ายๆอ่ะ เออ เอามา โอ้โห มีหยุดถามด้วยนะ อ่ะ สวัสดีค่ะ อือหือ อ่ะ แป๊บหนึ่ง หยุดรอ แหม กระโดดเป็นจิงโจ้เลย อย่ากระโดดมากลูก อ่ะ ไปชิ้นเดียว เดี๋ยวก็ต้องขออีกเรื่อยๆ ไปนะ โอเคนะ โอเคนะ คัด